เธอระวัง เฮ้ย
ดูหน้าก็รู้ว่าผมนี่สายจีนเตี๊ยะ
เจี๊ยะตีนหรือเปล่า
วันตรุษจีนมาดูว่าผมใช้อาหารจีนอะไรไหว้แม่ย่านางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านบ้าง
เออ
มาดูครับ อาหารจีนชนิดแรกคือเก๋าพุ่งครับ
เก๋าพุ่ง
กุ้งเผา อันนี้คือกงไต้
กงไต้
ไก่ต้ม อันนี้แม่ค้าลอตเตอรี่ให้มาฮะ
เวอร์
บ้านเลขที่ 120
เออ
แม่ค้าครับ มี 120 ไหมฮะ
ไม่มี
มีแต่ 285
โอ้โห
ก็ได้มาประมาณนี้ แล้วก็มีผลไม้ นี่ครับ ไหว้รถ นี่ครับ ของใช้งานทั้งนั้น นี่ดูฮะ รถภรรยา รถภรรยานะฮะ แล้วเราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านอีก เราเอาจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องตรุษจีนตรุษไทยอะไรนะ มันอยู่ที่เราศรัทธา
แต่เราจะไหว้บ่อย เราไหว้บ่อยมาก
นี่ อันนี้มีจุดเลขด้วยนะฮะ
นี่
โอ้ย แม่ แมลง 24 ชั่วโมงเยอะจัง
แมลง 24 ชั่วโมงคืออะไรวะ
แมลงวัน
โอเค
นี่ อันนี้ก็อีกหนึ่งรสชาตินะ
เออ
ท่านตากับท่านยายก็น่าจะชอบประมาณนี้
ใช่ ผลไม้
มีการแกว่งแก้วเล็กน้อย
เออ
นี่ครับ
ดูดิ ของไหว้เยอะมาก
เดี๋ยวเรามาตรุษจีนเราก็ต้องจุดประทัดกันนะฮะ
เออ เอาสิริมงคล ใจเย็นเด้ เสียวว่ะ
เสียวอะไร
กลัว เต้ย
จุดประทัดฮะ
เต้ยระวัง เฮ้ย ไอ้เต้ย โอ้ย แมว มึงดูจ้า
สวัสดีวันตรุษจีนฮะ
แล้วโยนเนี่ยก็ไม่โยน โยนให้กู
ข้างบ้านน่าจะตกใจนะ
เออ
หูอื้อเลย โอ้ย แล้วดูหน้าแมว แมวตกใจฮะ ไปฮะ ไปดูหน้าแมวฮะ